สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจีนนะคะ หนูมาอัปเดตเสื้อไหมพรมคริสต์มาสสวยๆ ให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น พี่ๆซื้อหนู สอง ตัวนะคะ ยอด สามร้อย บาท หนูจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่รับชมหนูทางช่องทาง YouTube หนูจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ พี่ๆเอาเบอร์ไป add LINE ได้เลยนะคะ หรือหากพี่ๆคนไหน add LINE ไม่เป็นยกหูโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลยค่ะ จะมีน้องๆทีมงานคอยรับโทรศัพท์อยู่นะ คือหนูต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงนี้สายชนกันเยอะมาก อาจจะมีสายที่ตกหล่นบ้างนะคะ แต่หนูจะพยายามโทรกลับนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้อก สี่สิบสอง นะคะ ยืดได้ถึง สี่สิบแปด อก สี่สิบสอง ยืดได้ถึง สี่สิบแปด ผ้านิ่มๆนะคะ สีสันสดใสนะ เนื้อผ้านะคะ ไม่สีเฟดแดดนะคะ สียังดำเข้มสนิทอยู่นะคะพี่ๆ อก สี่สิบสอง ยืดได้ถึง สี่สิบแปด ใครชอบตัวนี้นะคะ F เลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้นะคะ ไซส์ สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบหก ค่ะ อกได้ สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบหก นะคะ ลายเป็นสีแดงสลับเทาขาวนะ สวยมาก รูปกวางคือเด่นชัดเลย ตัวเนี้ยเหมาะกับพี่ๆที่อยากแบบอยากตามเทศกาลแต่ไม่ได้แจ่มจนเกินไปแบบไม่ได้เห็นชัดจนเกินไปนะคะ ตัวนี้แบบตอบโจทย์เลยนะคะ อก สามสิบแปด อ่ะขออภัยค่ะ อก สี่สิบ ยืดได้ถึง สี่สิบหก เลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อกั๊กเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ อก สี่สิบหก ยืดได้ถึง ห้าสิบสี่ ค่ะ อก สี่สิบหก ยืดได้ถึง ห้าสิบสี่ นะคะ ช่วงปลายปีบริษัทหรือว่าองค์กรนะคะ เขาจะให้ร่วมเทศกาลคริสต์มาส พี่ๆสามารถ เอฟ ไปไว้ใส่ได้เลยนะคะ อก สี่สิบสี่ เอ่อ อก สี่สิบหก ยืดได้ถึง ห้าสิบสี่ ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อก สี่สิบสี่ ยืดได้ถึง ห้าสิบสอง ค่ะ อก สี่สิบสี่ ยืดได้ถึง ห้าสิบสอง นะคะ เป็นสีแดงเข้มจัดเลย เป็นกระดุมผ่าหน้าใส่ง่ายใช้งานง่ายนะคะ อก สี่สิบสอง ยืด อก สี่สิบสี่ ยืดได้ถึง ห้าสิบสอง เลยค่ะ อุ๊ย ขออภัยนะพี่ๆ หนูพูดผิดบ่อยมากเลย มันเป็นสองไซส์อ่ะ มาเอาใหม่ตั้งสติก่อน ตัวนี้เป็นกั๊กเขียวนะคะ อก สี่สิบสี่ ยืดได้ถึง ห้าสิบ ค่ะ อก สี่สิบสี่ ยืดได้ถึง ห้าสิบ นะคะ เป็นกั๊กเขียวสวยมาก อ๋อ ตามเทรนสุดๆไปเลยนะคะ ใส่เสื้อด้านในสีแดง เสื้อกั๊กสีเขียว ต้นคริสต์มาสเลย ตัวต่อไป ตัวนี้อก สี่สิบสี่ ค่ะ อก สี่สิบสี่ นะคะ เป็นกั๊กแดง กุ้นของเขาเป็นสีขาว เป็นกระดุมผ่าหน้า ลายของเขานะคะ เป็นแพนกวิน เป็นแพนกวินน่ารักน่ารักเลยนะคะ ใครที่ไซส์ลงได้นะคะ อก สี่สิบสี่ พี่ๆจัดเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น คือไอเสื้อผ้าแบบเนี้ย มันจะมีเฉพาะมือสองนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ของฝรั่ง คือพี่ๆเช็คนะ มันจะมีในเว็บเกือบทุกตัวเลยนะคะพี่ๆ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวที่หนูหยิบขึ้นมานะคะ มีในเว็บทุกตัวเลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ อก สามสิบสอง ยืดได้ถึง สามสิบหก ค่ะ อก สามสิบสอง ยืดได้ถึง สามสิบหก ค่ะ ลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ซื้อไปให้เขาใส่ได้เลย น่ารักมาก คิ้วสุดๆไปเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสอง เนื้อผ้านิ่มๆเลยค่ะ เนื้อผ้านิ่มๆเลย กุ้นเขาเป็นสีแดงนะคะ อุ้ย ตุ๊กตาด้านหน้าสวยน่ารักมาก ด้านหลังเป็นพื้นเรียบๆนะคะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสอง ค่ะ อกลงได้ถึง สี่สิบสอง เลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบแปด ค่ะ อก สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบแปด นะคะ เขาเป็นสีส้มที่มีความเงาเงา ที่มีความเงาเงานะคะ แล้วก็เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า น่ารักมากตามเทรนด์สุดๆเลยสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ชอบความโอเวอร์อลังการหน่อยๆนะคะ แค่ขนของมันก็ปุกปุยมากแล้วนะพี่ๆ อก สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบแปด เลยค่ะ มองมาแต่ไกลก็รู้แจ่มเด่นชัดมากนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อก สี่สิบสี่ ยืดได้ถึง ห้าสิบหก ค่ะ อก สี่สิบสี่ ยืดได้ถึง ห้าสิบหก เลยนะคะ เขาคือทีเล็กใช่ไหม หนูไม่แน่ใจ ใช่ไหม โอ้ยพี่พี่ดูด้านหน้านะคะ เป็นพื้นสี เอ่อ ขออภัยค่ะ ด้านหลังเป็นพื้นสีแดงนะคะ มีลายขาวนะพี่พี่นะ อกได้ สี่สิบสี่ ยืดได้ถึง ห้าสิบหก เลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นมินเนี่ยนนะคะ อก สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบสอง อก สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบสอง นะคะ สีแดงแจ่มมาก สีสันน่าใช้สุดๆไปเลยนะพี่ๆนะ อุ้ยดูสิ อกอยู่ที่ สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบสอง ค่ะ งานด้านหน้า งานด้านหลัง ตัวนี้เหมาะสำหรับพี่ๆที่แบบ อยากร่วม อยากร่วม เขาเรียกว่าอะไร ร่วมเทศกาลนะคะ แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ ไม่ได้อยากเจิดจ้าจนเกินไปนะคะ ตัวเมื่อกี้ได้เลย ตัวต่อไป ตัวนี้อก สามสิบสอง ค่ะ ยืดได้ถึง สามสิบหก อก สามสิบสอง ยืดได้ถึง สามสิบหก ค่ะ เป็นสีเขียวกุ้นแดงนะคะ สีเขียวกุ้นแดงน่ารักมาก ตัวนี้นะคะ เด็กประถม เด็กประถมนะ ใส่น่ารักมาก หรือไม่ พี่ๆคนไหนก็ตามนะคะ ที่อกประมาณ สามสิบสอง สามสิบสี่ นี่ใส่กำลังสวยเลย ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อก สามสิบหก ยืดได้ถึง สี่สิบสี่ ค่ะ อก สามสิบหก ยืดได้ถึง สี่สิบสี่ นะคะ พื้นของเขาเป็นสีกรมนะคะ มีลายตัดหน้าเป็นแถบที่น่ารักสุดๆไปเลย แล้วมีกระดิ่งที่แบบโอ้ยเห็นไหมแค่เดินไปไหนก็รู้แล้วว่าเรามีลูกกระพวนนะพี่ๆนะ ด้านหลังก็คือเป็นพื้นเรียบๆเลยค่ะ อก สามสิบหก ยืดได้ถึง สี่สิบสี่ ค่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้อกได้สี่อ่าขออภัยค่ะ อกได้ สามสิบหก ยืดได้ถึง สี่สิบ ค่ะ อก สามสิบหก ยืดได้ถึง สี่สิบ นะคะ ลวดลายแบบอืมน่ารักมาก คือมันเป็นลายที่เต็มตัว แล้วมันเป็นลายที่แบบคลาสสิกอ่ะพี่ๆ สวยนะ ดู สวยนะคะ ตัวนี้อก สามสิบหก ยืดได้ถึง สี่สิบ ค่ะ ใครชอบลายประมาณนี้นะคะ แบบพี่ๆจัดได้เลยนะ เหมือนลายชนเผ่าอ่ะ มันเหมือนเป็นลายของชนเผ่าอะค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีความ มันจะมีความปุกปุย ปุกปุยที่ผมนะคะ อกได้ สี่สิบสอง ยืดได้ถึง ห้าสิบ ค่ะ อก สี่สิบสอง ยืดได้ถึง ห้าสิบ ข้างบนปักเลื่อมนะคะ ข้างล่างมันจะเป็นลายสกรีนที่แบบว่า อ่า เป็นดิ้นทองค่ะ ตรงนี้เป็นดิ้นเงินนะคะ อก สี่สิบสอง ยืดได้ถึง ห้าสิบ เลยค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ อู้ยน่ารัก สีเขียวเหนียวซับไปเลยพี่ๆ อก สามสิบหก ยืดได้ถึง สี่สิบสี่ ค่ะ อก สามสิบหก ยืดได้ถึง สี่สิบสี่ นะคะ เขาเป็นกวางลินเดีย น้องท่าจะหนาวโอ้ยพี่ๆใส่แบบเขาเรียกผ้าพันคอนะ แบบแน่นๆเลยนะคะ ตัวนี้สีเขียวค่ะ ลายตรงแขนผสมสีขาวนิดนึง อก สามสิบหก ยืดได้ถึง สี่สิบสี่ ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้สีแดงนะ อก สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบสี่ ค่ะ อก สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นทรงตัวยาว ใส่คลุมได้นะคะ หรือพี่ๆจะใส่กับกางเกงยีน หรือกางเกงสแล็กสีดำก็น่ารักนะคะ อก สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบสี่ เลยค่ะ ตัวต่อไป อุ้ยน่ารักมาก ตัวนี้นะคะ อก สี่สิบสอง ยืดได้ถึง สี่สิบแปด เป็นกระดุมหน้า อก สี่สิบสอง ยืดได้ถึง สี่สิบแปด เป็นกระดุมหน้านะคะ เป็นพื้นสีขาว มีลายต้นคริสต์มาสนะ แล้วก็มีใบ เขาเรียกอะไร
เมเปิล
ไบเบิลเหรอคะ
ใช่ไหมใบเมเปิล
หรือว่าเป็นเกล็ดกัน เป็นเกล็ด เกล็ดหิมะ
เออเกล็ดหิมะ
มันน่าจะเป็นเกล็ดหิมะนะพี่ๆนะ สวยนะคะ ตัวนี้อก สี่สิบสอง ยืดได้ถึง สี่สิบแปด เลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นเสื้อคลุมกระดุมผ่าหน้านะคะ อกได้ห้าสิบนะคะ ยืดได้ถึงหกสิบเลย อกห้าสิบนะคะ ยืดได้ถึงหกสิบเลย ถ้าเป็นพวกเสื้อคริสต์มาสอะก่อนจัดส่งนะคะ หนูจะทำการตัดขุยให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะ อกห้าสิบยืดได้ถึงหกสิบเป็นสีดำค่ะ สีดำเข้มสนิทเลยนะตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นซิปหน้าสีแดง อกสี่สิบยืดได้ถึงสี่สิบหกค่ะ อกสี่สิบยืดได้ถึงสี่สิบหกสีแดงซิปหน้าสวยๆเลยพี่ๆเหมาะสำหรับคนที่ชอบใส่พอดีตัวนะคะ หรือว่าไม่ได้เว่นเวอร์จนเกินไปนะ ตัวนี้สวยมาก ตัวต่อไป ตัวนี้ซื้อไปให้ลูกใส่นะคะ หรือซื้อไปให้น้องตัวเล็กๆใส่นะพี่ๆนะ อกสามสิบสองยืดได้ถึงสามสิบหกค่ะ อกสามสิบสองยืดได้ถึงสามสิบหกนะคะ เสื้อพวกนี้เขาเน้นใส่ที่มันใหญ่กว่าตัวนะคะ อย่างพี่ๆอกประมาณสามสิบสี่เงี้ย พี่ใส่สัก สามแปด สี่สิบนะคะ ไอตัวนี้ก็อกประมาณยี่สิบหกแล้วกัน ให้ลูกเล็กเด็กแดงใส่ไปเลยนะพี่ๆนะ ตัวนี้สวยมาก อกสามสิบสองยืดได้ถึงสามสิบหกค่ะ ตัวนี้แพงนะคะ เหมือนหนูเคยสแกนแล้วแพงมาก ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นกระดุมหน้านะคะ มีลูกกระพวนด้านหน้า เห็นไหมพี่ๆได้ยินเสียงไหม มีลูกกระพวนด้านหน้านะคะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่ยืดได้ถึงห้าสิบ อกสี่สิบสี่ยืดได้ถึงห้าสิบ สีแดงเข้มสนิทนะคะ ลายด้านล่าง เหมือนลายของพวกชนเผ่าอ่ะพี่ๆ แต่สวยนะ สวยมาก ดีเทลของเขามีลูกกระดิ่งดิ้งๆนี่แหละ อกสี่สิบสี่ยืดได้ถึงห้าสิบค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นกั๊กเขียวสำหรับคนไซส์ใหญ่นะคะ คนที่มีน้ำมีนวลหน่อยนะพี่ๆนะ อกสี่สิบสี่ยืดได้ถึงห้าสิบสองค่ะ อกสี่สิบสี่ยืดได้ถึงห้าสิบสองเป็นเสื้อกั๊กนะ เสื้อกั๊กสีเขียวเข้มนะคะ มีของขวัญมีตุ๊กตาหิมะที่แบบ เขาไล่สีเล่นเรื่องราวได้สวยมากนะพี่ๆนะ ชอบตัวนี้ เอฟ ได้เลยนะคะ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกตัวเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อกได้สี่สิบสองยืดได้ถึงห้าสิบค่ะ อกสี่สิบสองยืดได้ถึงห้าสิบเลยนะคะ สวยๆเป็นคุกกี้รันค่ะ สีจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ที่เหมือนจะมีความ คือมันเป็นสีนี้นะพี่ๆ มันจะมีความนวลนมหน่อยนะคะ ตัวนี้ อกสี่สิบสองยืดได้ถึงห้าสิบค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อุ้ยน่ารักมาก อกสี่สิบแปดยืดได้ถึงห้าสิบสองค่ะ เขามีกระเป๋าหน้า มีกระเป๋าหน้านะคะ อกสี่สิบสองยืดได้ถึงห้าสิบ อุ้ยเป็นต้นคริสต์มาสแบบวิงวับด้านหลังประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็คือเป็นด้านหลังของเขานะ อกสี่สิบแปดยืดได้ถึงห้าสิบสองค่ะ ตัวนี้หนูเชียร์นะพี่ๆ เนื้อผ้านิ่มมาก ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้นะคะ อก สี่สิบ ยืดได้ถึง ห้าสิบ เลย อก สี่สิบ ยืดได้ถึง ห้าสิบ เลย ตัวนี้คุมก้นค่ะ สาวๆสะโพกผายใส่ได้นะ อุ้ยกวางกวางเรนเดียร์แบบฮิปฮอปมากนะคะ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงค่ะ เป็นสีแดงเบอร์กันดี้ เป็นสีแดงเข้มนะคะ อก สี่สิบ ยืดได้ถึง สี่สิบแปด ค่ะ เขาจะเป็นแพนกวิน สาม สอง หนึ่ง อู้สวยน่ารักมาก เนื้อผ้านิ่มๆเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้อก สี่สิบ ยืดได้ถึง สี่สิบแปด ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ว้าว ตัวนี้อก สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบหก เป็นไซส์กลางๆนะคะ อก สามสิบแปด ยืดได้ถึง สี่สิบหก เป็นไซส์กลางๆ ข้างบนปักเลี่ยมนะคะ แล้วก็ไอตัวตัวเนี้ยมันจะเป็นขนปุกปุยด้านหน้า ด้านหลังเป็นพื้นแบบเรียบๆเลยน่ารักมาก เนี่ย ถ้าสมมุติที่บริษัทนะคะ ให้ใส่แต่งธีมคริสต์มาสพี่ๆสามารถมา เอฟ ได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยบาททุกตัว ตัวต่อไป ตัวนี้อก สามสิบสอง ยืดได้ถึง สามสิบหก ค่ะ อก สามสิบสอง ยืดได้ถึง สามสิบหก นะคะ ด้านหลังนะคะ เขาเป็น เขาเป็น อ่า ยัง ยังยืดได้อยู่นะพี่ๆนะ มันเป็นทรงเข้ารูปนะคะ อก สามสิบสอง ยืดได้ถึง สามสิบหก ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้น่ารักมาก อก สี่สิบสอง ยืดได้ถึง สี่สิบแปด อก สี่สิบสอง ยืดได้ถึง สี่สิบแปด เลยค่ะ โอ้สวยมาก เห็นไหม สวยจริงๆ แล้วลายด้านหน้าคือแจ่มและชัดมากเลยนะคะ อก สี่สิบสอง ยืดได้ถึง สี่สิบแปด ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก สี่สิบ ยืดได้ถึง สี่สิบหก ค่ะ อก สี่สิบ ยืดได้ถึง สี่สิบหก ผ้านิ่มๆเลยนะพี่ๆนะ ลายด้านหน้าก็แบบอ้ายพี่ๆดู เท่มาก ตัวเนี้ยเท่สุดๆไปเลยนะคะ ใครชอบตัวนี้ เอฟ ได้เลยนะพี่ๆนะ หนูมีอย่างละตัวนะพี่ๆ สินค้าหนูมีอย่างละตัว ถ้าสมมุติคนคนที่เขามาก่อนเขาจ่ายเงินไปแล้วอ่ะ คนที่มาถามอ่าทีหลังนะคะ หนูต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆ มันมีอย่างละตัวจริงๆ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ อกได้ สามสิบสี่ ยืดได้ถึง สามสิบแปด เลย อก สามสิบสี่ ยืดได้ถึงอ่า สามสิบแปด เลยนะคะ ลายนิ่มๆนะคะ มีกระดิ่งให้ด้วย สีสันน่ารัก ลวดลายก็น่ารักนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า ซื้อสองตัวหนูส่งให้ฟรีเลยนะคะ หรือพี่ๆจะซื้อตัวนี้หนึ่งตัวไปรวมถุงกับคลิปอื่นก็ได้นะคะ ให้ยอด สองร้อย บาทขึ้นไปหนูส่งให้ฟรีเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อก สี่สิบสอง ยืดได้ถึง สี่สิบแปด นะคะ อก สี่สิบสอง ยืดได้ถึง สี่สิบแปด สวยๆเลยค่ะ ลายด้านหน้าแบบอืม น่ารักมาก เนื้อผ้าก็นิ่ม <laughs> เนื้อผ้าก็นิ่ม เนื้อผ้านิ่มมาก อกสี่สิบสองยืดได้ถึงสี่สิบแปดเลยนะคะ ตัวต่อไป อุ้ยตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้เป็นแพนกวินนะคะ ด้านหลังเป็นสีดำ ด้านหลังเป็นสีดำ ด้านหน้าลวดลายแบบเขาเรียกอะไรนะ ลายโบฮีเมียน เขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่าหนูไม่แน่ใจ อกสี่สิบสองยืดได้ถึงห้าสิบค่ะ อกสี่สิบสองยืดได้ถึงห้าสิบนะคะ ลวดลายแบบน่ารัก ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้อกสามสิบแปดยืดได้ถึงสี่สิบสี่ อกสามสิบแปดยืดได้ถึงสี่สิบสี่เลยนะคะ ลายด้านหน้า ลายด้านหลัง หนูว่าลายแบบนี้มัน artist มากเลยนะพี่ๆ เป็นภูเขาน้ำแข็ง แล้วก็เป็นต้นสนเนาะ แล้วก็มีหิมะโปรยลงมา แล้วก็มีหมีอู้มีหมีด้วย ตัวใหญ่ๆ ตัวเนี้ยเนื้อผ้าดี พี่ๆลองไปลองไปสแกนแบรนด์นี้ดูนะคะ มันมีอยู่แล้ว คือเสื้อผ้าแบบนี้ถ้าพี่ๆจะหามือหนึ่งอ่ะไม่มีนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ของนอก ต้องมือสองเท่านั้น มือสองอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบยืดได้ถึงสี่สิบหกค่ะ อกสี่สิบยืดได้ถึงสี่สิบหกนะคะอุ้ยลายด้านหน้าลายด้านหลังคือน่ารัก คือน่ารักมากนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นสีดำ พื้นเขาเป็นสีดำนะคะ แต่ลวดลายคือแจ่มและเด่นชัดมาก อกสามสิบแปดยืดได้ถึงสี่สิบสี่ อกสามสิบแปดยืดได้ถึงสี่สิบสี่ค่ะ ลายด้านหน้าลายด้านหลัง ตัวนี้หนูก็เชียร์นะพี่ๆ อุ้ยเหมือนจะมีไฟ แต่ไฟน่าจะหมดแบต ตัวนี้สวยมาก แต่ไฟน่าจะหมดแบตนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ตัวสุดท้ายผ้าใหม่ ผ้าใหม่มาก เป็นสีดำเข้มสนิทนะคะ อกได้ห้าสิบสี่ยืดได้ถึงหกสิบสอง อกห้าสิบสี่นะคะ ยืดได้ถึงหกสิบสอง คือเสื้อผ้าพวกนี้หนูย้ำอีกทีนะคะ เขาใส่ใหญ่กว่าตัวอยู่แล้ว พี่ๆคนไหนนะคะ ชอบทรงนี้ชอบลายนี้พี่ๆ เอฟ ได้เลยนะ อกห้าสิบสี่ยืดได้ถึงหกสิบสองค่ะ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนูก็อัปเดตจนครบแล้ว พี่ๆชอบตัวไหน เอฟ ได้เลยนะคะ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณค่ะ